กูจะให้ไรโอรับช่วงต่อมาเฟีย
แต่ลูกเราไม่ได้อยากจะทำงานแบบคุณนะ
มึงจะไปรู้อะไรฮะมีทุกอย่างก็เพราะกูนี่แหละยังเสือกจะปกป้องมันอีก
ลูกเรายังเด็กนะแบจุนซอก
กูก็เริ่มทำงานตั้งแต่เด็กเหมือนกันแล้ววะ
ไรโอเขาไม่ได้อยากจะทำนะ
ไม่ต้องเสือกนี่นะ มึงเลิกทำตัวโลกสวยเสียทีเถอะนะหินะ ลูกชายมึงมันอ่อนแอเพราะมึงนั่นแหละ วันๆเอาแต่ปกป้องมันเหมือนตุ๊กตา แล้วแบบนี้จะไปอยู่รอดในโลกของกูได้ยังไงวะฮะ มึงอยากให้มันถูกเหยียบตายเหมือนหมาหรืออยากให้มันเป็นขึ้นเป็นเจ้าพ่อ ถ้ามึงไม่ช่วยกูปั้นมันมึงก็ไม่ต้องเสือกขวาง คนแบบแม่ไม่รู้จักโลกจริงมันก็แค่ภาระ เฮ้ย
แม่จะพาลูกไปอยู่ญี่ปุ่นนะ ไรโอ
ว้าว อาหารเช้าเป็นซูชิ น่ากินจังเลยอ่ะยำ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 อื้อหืออิ่มแล้ว เอ่อ แม่ คือ ผมไปเรียนแล้วนะ เดี๋ยวจะสายแล้ว
ตั้งใจเรียนนะไรโอ
ได้ครับได้ครับ โอ้ย ไปโรงเรียนทางนี้หรือเปล่า ทางไหนวะ ขวา เดินไปโรงเรียนแล้วกัน โรงเรียนอยู่ใกล้ๆเอง เอ๊บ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 
ใครมาเนี่ย
กว่าจะหาเจอนะ
คุณมาทำอะไรที่นี่น่ะ
กูก็แค่มารับลูกกลับบ้าน เฮ้ยจัดการดิ
จะทำอะไรน่ะ
เรียนเหนื่อยเอาเรื่องเลยวันนี้ครูสอนเรื่องอะไรนะคณิตศาสตร์ไม่ชอบเลยว่ะ กลับมาแล้วครับแม่ ไหนเอ้ย พ่อ
อ้าวกลับมาแล้วเหรอ
พ่อมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
แต่เวลากลับบ้านของแกแล้วไรโอ
แม่ ไม่จริง แม่ ไม่จริง เชี่ยเอ้ย แม่ไม่ <laughs> มึง เชี่ยเอ้ย อยู่ไหนวะ เจอแล้ว มึงทำเชี่ยอะไรกับแม่กู
ก็แค่ทำให้แกแต่กลับไปทำงานกับฉันเฉยๆแกสมองกลวงหรือยังไงนี่แน่ทำอะไร
ไอ้ควาย
แกคิดจะทำอะไร
มึงมัน ไม่ใช่คน
<laughs>
เชี่ย
เรื่องกูมันแรงจริงๆเลยเว้ยเฮ้ยจับมันกลับบ้านได้ละ
เฮ้ย เงินที่มึงยืมไป5 ล้านอะ ดอกละ50อะมึงจะคืนกูตอนไหน
เดี๋ยวมีให้ครับ ขอเวลาอีกหน่อยได้ไหม
กูเบี้ยวมา1 ปีแล้ว ไม่เป็นไร มึงไม่ต้องจ่ายด้วยเงินละแต่เป็นด้วยร่างกาย
พวกเชี่ยนี้มันบ้าไปแล้วอ่ะ ไม่ มันบ้าเกินไป อยู่ไม่ได้แล้ว ต้องหนี อยู่ไม่ได้แล้ว บ้านหลังนี้ แม่งเอ้ย ไม่มีที่ไปละ เงินก็ไม่มี พวกเชี่ยนั่นแม่ง ไม่มีความเป็นคนหลงเหลืออยู่เลยอะ แล้วกูจะ ใช้ชีวิตต่อยังไงวะเนี่ย แม่งเอ้ย
ลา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  เฮ้ย นายน่ะ มานั่งทำไมตรงนี้คนเดียวอ่ะ ไม่มีที่ไปเหรอ เออไปบ้านฉันมาสนุกนะจะบอกให้
บ้าน
ว่าไงไปมา โอ้ย ตื่นได้แล้วไลโอ ตื่น
ไอ้เชี่ยเอ้ยมึงมาเสียงดังเชี่ยอะไรหน้าบ้านกูเนี่ยไอ้สัตว์
เอาจะมาอยู่ฟรีหรือไงฮะไปทำงานสิไฟรดน้ำต้นไม้นะจะได้เอาผักไปขายเร็วเร็วเร็ว
เออใช่แล้วล่ะเสพบรรยากาศกับธรรมชาติจะได้ผ่อนคลายไงล่ะ
ไปเร็วได้อย่าช้าได้ไหมเนี่ย อุ้ย
เฮ้ยกูทำไม่เป็น
เรื่องง่ายๆเดี๋ยวสอนนะมา
แม่ง เฮ้ยกูต้องทำจริงใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยว
เละเอ๊ะ
เอ
ยังอีก
อเดี๋ยวไปนึง ไอ้เหี้ย
เฮ้ยลูกโตๆใหญ่ๆ
ทำไงวะเนี่ย
แพบ
ไม่ใช่อย่างนั้นสิรดน้ำได้ดีหน่อยไรโอ
กูบอกเลยว่ากูทำไม่เป็น ว่าแต่ที่นี่ก็ชิลดีเหมือนกันเนาะ
แดดแรงเป็นบ้าเลยแต่สดชื่นดี
ก็ร้อนจริงว่ะ
เฮ้ยบรรยากาศดีจังเลยนะนาปิ้งบาร์บีคิวตั้งแคมป์เป็นบ้า
โอ้ มีน้ำพุร้อนด้วย
เฮ้ยฉันเห็นกบด้วยอะ
ไหนกบไหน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 
มีกบด้วยเหรอ แม่
ไรโอ แม่คงต้องไปแล้วนะ
แม่ แม่จะไปไหนอะ
หลังจากนี้คงจะไม่เห็นแม่แล้ว
แม่ แม่จะทิ้งผมไปอีกแล้วเหรอ ให้ผมอยู่คนเดียวนะ
แม่ไม่ได้ทิ้งไรโอไปไหนหรอก แม่ยังคงอยู่กับไรโอเสมอ
ไม่ แม่อย่าไปเลย
แม่จะมอบพลังให้กับลูก หวังว่าจะใช้พลังนี้ไปในทางที่ดีนะ แล้วแม่จะคิดถึงลูกไรโอ
แม่ แม่ แม่